พุทธ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป ห้องน้ำมีห้องน้ำมี
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
ว่า
เออ
ไอ้เหี้ยเพื่อนเอ้ย
อยู่ในห้องด้านหลังเคนอะ
ไอ้เหรอ
เออไม่ทัน หน้าประตู
บุกเข้ายึด อุ้ย ไม่ในห้องวะนั่น
เออ
หืมเกม แสดงว่ามันโดนมา
เล่นเล่นอยู่ก็งงปุ่มไอ้นี่ปุ่มย่อกดอะไรย่อวะ L สาม
แล้วสาม
เอ๊ะไม่ใช่
ครับ
เออ
<laughs> กดอะไรย่อ กดอะไรให้ยืนขึ้นวะ
มีเบลอนิดนึง
ตกใจ
อี ตาย
โอ้ย
สวย
ให้ตาย
ไป
พี่มี่พี่มี่มีระเบิดปะรูนี้ไม่ไม่ปิด แต่ระเบิดผมหมดหรอ
หมดแล้วเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ไม่โทรมาวะ
ปัดใบสแกนอ๋อไอ้เหี้ยกล้องเมแกนอยู่นี่
แปด
ที่พี่โฟ
โหล่องไอ้นี่อีกแล้วเหรอ นั่นแหละพี่สาวเคน ฆ่ามัน นี่นี่ห้องน้ำ
เอาเรื่องจัด
โคตรเอาเรื่อง
อ่าไอโคอะระเบิดไปอีสุด นั่งนั่งนิ่งเลย
เงือบเพื่อความไหลเงือบ
เดี๋ยวใคร ระเบิดมาโอ้โห มันจะทองคำไม่ชัดแองนั่งให้ยิง ตรงหน้าบันไดโดน
โอ้ยชิตพี่ต่อ
โดนไปตาม
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
มันขึ้นไปแล้วพี่มิเอาเข้าไปแล้ว
เชี่ยน่ากลัว
มันติดโอ้โหตรงนี้เหรอ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
เพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
มันอาจคิดจะพังกระจกเฉยๆอยู่
เอาเรื่อง อืม
อ้าวปวดท้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาแอคเว้ย
เฮ้ย
โอ้แค่รับบทเป็นน้องสาวช่วยเองเลยพี่จะ
เออพูดได้ดีพูดได้ดี พูดได้ดีมาก
โอ้
อะไรนะ
ย
เฮ้ยระวังเฮ้ย
อุ้ยชอบอ่ะโอ้โห
อุ้ย
พลาดผิดพลาด
ชื่อไม่ได้เอง นั่นอยู่เฟียส
ใช่ไหม
งานเข้าไอ้พี่
มันทีแบ็กมีปะวะดูก่อนดิ
ไอ้เอโอดีมาเอาเรื่อง
เฮ้ยคนนี้ไม่คนนี้ไม่คนนี้ไม่โอเค
โอ้มีโอกาสอีกรอบเดียว
เออมามามา
ทำไมไม่ได้เล่นเป็นพี่สาวชั่ว
ได้หมด เออ ห้องไหนโอ้ห้องเฮี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
มาวลิกมาวลิกมาวลิก
มันไม่จีอ่ะ
มันห้อยหน้าต่าง
มัน
มันใครวะ รู้ไม่ออกใครวะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาวลิกมาวลิก
เฮ้ยเฮียแม่งมาวลิกโดนไปหนึ่งนัด
แคนได้ปะ
เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
โอเค
ตายตายนิ้วเลยตัวเดียวเหรอนิ้วเลยตัวเดียวเหรอ
เคนสวย
ทางนี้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 มีเข้ามา
มีตัวอยู่ข้างนอกอยู่ตรงอยู่ข้าง อยู่ที่โถงอะ
นี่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  โอ้ยยิงแม่นผ่าย
อุ้ยระเบียดโดนอยู่ยิงความมันมัด อ้อมมา
reload reload
ทางนั้นไม่ได้ละ
เดี๋ยวดูฮะ มันต้องมีอะไรให้ดูนะตอนนี้ รอดักตรงนี้ไว้ โอเคแบ็คเวียบได้
ตาย
สเลดตาย โอเค
เฮ้ยยอดเลยเอ้ย
ทีแบ็กมันทีแบ็กมัน ทีแบ็กมันเอ้ย โอ้โหอยากหล่ออืมมันกระเทยกระเทย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แม่งต้องให้เอาโยไข่มาใช้
เฮ้ยปืนจิมมี่ปืนจิมมี่ skin สวย
โอเคครับ
โอเควันนี้แยกย้ายกันอยู่แล้วกัน
นี่แบบใช้
ใครแม่งฆ่าไปสิบเอ็ดตัว
สมาธิสูงสุด
เดือดไปเดือดมากเลย
แบบ ซีเรียสมาก
เหมือนปี ปีศาจร้ายเป็นบาบายาก้าอะไรประมาณนั้น
บายากา
บาบายกอ